สวัสดี <coughs> สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจ้เอี้ยง Channel ลากะประสบโชค
ค่ะ
มาแล้วครับพี่น้อง FC หลายคนหลายคนถามหาหลายหลายพี่น้อง FC พ่อขายเกลือ
ค่ะ พ่อขายเกลือค่ะงวดที่ผ่านมากับเป็นเข้าตัวกันเข้าตัวกลับค่ะท่านผู้ชม
ดาราช่อง
7 6 8เข้าตัวที่ตัวกันคือจังล็อกไว้ที่60แต่ว่าเราให้กลับเป็น90นำแล้วว่า เพราะว่า9กับ6มันคุ้มเครือสัตว์ ก็ ขายเกลือเดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งแนวทางของงวดที่ผ่านมาของเราเนาะ
มา วันที่ผ่านมา ระวังเก่าเด้อเราวะแม่นดีๆพี่น้อง FC
เขาที่ตัวกันค่ะท่านผู้ชม
นี่พี่น้อง FC
ค่ะ คือเราให้กันที่990ค่ะให้กันไว้แล้วว่ากันไว้เลยค่ะ มันก็ออกที่90เนาะค่ะเนาะแต่ว่ากับว่าแม่นกินเต็มค่ะท่านผู้ชมกินกัน กินกัน สำหรับงวดนี้งวดวันที่17เนาะ17 มกราคม 2567ค่ะท่านผู้ชมเขาก็ไป ถามเราว่า เราเห็นแล้วไป แล้วตัดเด่นตัดดับตัดดังออกแล้วเรียบร้อยแล้วไปให้ตัดดับเนาะไม่ให้ตัดเด่นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ก็หลายมือเลยได้พี่น้อง
ค่ะ
ปกติแล้วหลังไม่ออก2 มือ 3 มือเท่านั้นแหละแล้ว โทษรถสินะก็เหมือนช่วงนี้งวดนี้เฮ็ดดีๆคักๆจะบาทก็แล้ววะ
<laughs> เอาเดี๋ยวถามเราจะคำกัน พ่อขายเกลือ
ปกติแล้ว2 วัน 3 วันแล้วก็โทรมาหาโหลดพี่น้อง FC สัมภาษณ์สดๆพี่น้องเพราะว่ายกคนละหม่องคนละบอล
ฮัลโหลพ่อ สวัสดีค่ะ ค่ะ
พ่อสวัสดีปีใหม่พ่อ
วันที่ปีใหม่ปีใหม่ก็คือเก่าปีเก่าคือเก่าหั่นล่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไม่ค่ะคือเก่าเต้
ให้ลำลำให้ลำลำด้วยนะพ่อเด้อ
รอดแต่ปีนึง
เอาพ่อขายเกลือ
ฮะ
รอดไปปีนึงแล้ว
โอ้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
จ้า
ความเจ็บจะได้ความไข่จะมีให้ลำลำเรื่อยๆครับพ่อให้แนวทางเป็นแม่นเด้อพ่อเด้อ
ครับ
เมื่อเราหาเป็นจังไดพ่อ6 9 9เป็นจังไดแม่คมพ่อว่าเนาะ
บอกให้อย่าหันระวังหันหัวขึ้นเด้อวะ
เออแม่นอีหลีอะ มันหนีกันบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
ว่า มันสิร้อยร้อยตัวนี้แหละเฮาว่า
60กับ90เนี่ยสิ
หาหนึ่งบ่ให้ซ้ำ
อืม
สอง
เออ หาหนึ่งแท่งไว้ให้ยังพ่อ
มากแล้วตัดออก
<laughs>
แม่มันแล้ว
นี่แหละคนมาเนาะพ่อเนาะคนมาตัดเด่นออกเนาะให้เรือดับมันเนาะพ่อ
ออกซ้
อืม วันนี้วิเคราะห์ดีแล้ว
ำบ่ตัดมันแล้วบัดนี้
โอ้เศร้าตัดเลยเจ้
ตัดเลยบัดนี้
<laughs>
ออกเสยเลย
ไปตามสูตร
เที่ยวได้
ไปตามสูตรแล้วจึงวันนี้เจ้
อืม
สูตรพลาดไปแล้วได้เอานั่นน่ะเหรอพ่อ
เออ
อ๋อ อ่ะเอา
เด่นมา
เด่นมากพ่อ
วิ่ง1 2 3เลย
โอ้
โอ้
1 2 3
มันไปที่31
31
41
41
42
42
42
23
23
23
61
61
61เต้
71
71
01
01
มาอีกแล้ว 01
25
25
37
37
เบิ้ล22
เบิ้ล
จบ
ประกัน 22
ถ้าเบิ้ลเป็น22นะพ่อ
จ้า
ถ้าเบิ้ล
22นั่นน่ะ
ถ้าเบิ้ล
ก็ว่างพ่อว่องตัวไหนบ้าเนี่ย
วง31
วงที่ 31
กับ22
อ้าวมาจากไหนเนาะ22นี่นะที่เด็ดอยู่นี่บ่พ่อ
อืม
แบบบ่ต้องกลับเลยสิ
แบบมัก22ยังวะ
เอาสองหางเขานี่บ่พ่อเอาอีกบ่
เออสองหางแค่นี้เลย
เออเอาสองหางเขานี่
อืม
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
แน่นอนบ่พี่น้องสองหางคอเหรอ
ครบชุดเลยนี่
ฮะ
ครบชุดเลยบ่ตัด
เออนั่นแหละ
บ่ตัดแต่ว่าหังมาเจาะให้คือเก่ามาพ่อ
สองคือเก่า
มาเจาะให้คือเก่า
นี่แหละมันดีอย่าให้ FC มันมีตัวเลือกกันนะพ่อ
ว่าหันยังสองเข้าไปลักลอยเสย
ให้ FC มันมีตัวเลือกเนี่ยนะพ่อ
อืม
เพราะว่าสูตรเต็มมันจะ
แล้วให้มา10หางอยู่ว่าแพ้ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเราไปเจาะให้เหมือนเดิม
อืม
ไปเจาะให้แค่สองหางสำหรับสายเจาะเรา
22นี่มากบ่พ่อหรือว่าเลขฝันหรือจังได
มักเลย
มักเลยสิ
คือว่าหันแล้วมัก25
เออ
งวดนี้มันก็ติด25
เออ225ติ
เออ มีสองหาเหมือนของฝันเลย
คือเราพี่น้อง FC
25งวดนี้
อืมอ่ะ
25กับ22ก็23นี่แหละ
เออเออเออแม่นแม่น
เนาะคันเนาะคันเดียวใกล้กันเนาะ
นี่แหละ
แบบเนี้ย
อืม
จะเป็นสอง
725ติอ่ะ
แมนหนึ่งกับสองนี่
ก็แค่16กับ17แค่นั้น
อืม
ระวัง16กับ17
อืม
16นี่กลับหัวเป็น19ไว้บ่พ่อ
เป็นไปได้
ผมกลับไว้ให้เพิ่นแหน่
ปีกายนี่ออก17เด้อ
ปีกายนี่ออก17บ่
วันครูน่ะ
อืม
16เนี่ยเนาะ16อ่ะมันค้นน่ะไปหาลอตเตอรี่หลายอาจจะเป็น
19
เออ
อาจจะหันหัวขึ้นนั่นแหละ
91
อ๋อฝากไว้เป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
จ้ะ
หาโชคหาหมาน
อืม
หลังปีใหม่เจ้าเนาะพ่อเนาะ
ไป ปีใหม่บ่ได้
แม่ก็
<laughs> ปีใหม่แล้ว
ระวังจะว่าระวังหัว
เออ
คนสิหัวขึ้นแม่นอีหลี
ฮันนี่ลีจิ
อืม
เอาขอบคุณขอบคุณคุณพ่อครับพี่น้อง FC ทุกท่าน หลังกินข้าวแลงแล้ว
เรียบร้อย
อาบน้ำอาบท่าแล้ว
ครับเข้าห้องแล้ว
ฝันดีจังได๋ก็โทรหาลูกเด้อพ่อเด้อ
จ้า
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายสินำอีกทีนึงน้องจะเอาเลขฝันนะพ่อเนาะ
จ้า
น้องจะฝันอยู่ในเลขอยู่ในนี่แหละน้องจะตัวเลขฝันที่เด็ดเนี่ยดิ
แม่น
ขอบคุณขอบคุณคุณพ่อครับพี่น้อง FC ครับ
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ คุณพ่อ
ฟันที่เด็ดเลยพี่น้องวันนี้แล้วอะ
เราให้มา10หางบ่แพ้ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่ามีสองตัวที่เด่น นอกนั้นก็คือเป็นแมวมอง เป็นแมวมอง
ตรง ตรงใจเลยพี่น้องสองหางนี่ตรงใจเลยพี่น้อง FC อ่ะเป็นตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง FC ครับ
ค่ะ
รูปแบบแนวทางพ่อขายเกลือ
พ่อขายเกลือบนกันล่างค่ะ บนกันล่างงวดวันที่ 17นะคะ17 มกราคม 2568 ค่ะท่านผู้ชม มาที่ 1 2 3แล้วว่ายิงมาเลย 1 2 3 มาแน่นอนละว่า ชนจับคู่ 31 41 42แล้วก็ 23 61 71แล้วก็ 01 25 37แล้วก็ถ้าเป็นเบิ้ลก็จะเป็น 22แล้วให้10หาง แต่ว่าเราเจาะให้ตัวที่เด่นที่สุด ก็คือ 22แล้วก็ 31 ค่ะ
มักน้ำมันนี่พี่น้อง FC เขาเลยฝันอยู่ในแอสซิบอลเลยฝันให้ฟัง
เออเออ
เดี๋ยวสิบอกที่หลังให้ฟังอีกคลิปอีกทีนึง
เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปขึ้นให้ฟังค่ะว่ามันฝันคือจังทรง
ขอทายดิ
แมนจะ
นี่คือรูปแบบในทางพ่อขายเกลือพี่น้อง FC ทุกท่านห้าโชคห้าหมานจะดอกเล่าไป ใส่ปีใหม่งวดว่าหันตัดถิ่มวันนี้ปล่อยเต็มสูบเลยให้พี่น้อง FC ไปพิจารณาเอา
ค่ะ
มักตัวไหนชอบตัวไหนจะลองไปใส่วิจารณญาณเอาพี่น้อง FC
แมน
เรียกว่าตัวเน้นตัวหนักเป็นอยู่ที่131
31แล้วว่า
22นี่รีบ
มาบรรจบกันที่31แล้วก็22แล้วว่า22นี่มันมีที่มาเด้แล้วว่า
เออ
มีที่มาเด้
ประถาฟังโค้งสุดท้ายเพิ่นอีกทีหนึง
แมนค่ะ
ว่าเลข22นี่ไปจังไหนมาจังไหนสิ
ค่ะ
ฮะผมก็จะอยากจะได้ลาไปก่อนด้วยพี่น้อง FC ทุกท่านอย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานน้องในพี่น้อง FC
ค่ะ
กดติดตามไว้พี่น้อง FC เพราะว่าโทรมาลางเทื่อทีมงานบ่ได้รับสาย
แมน
ทั้งเทื่อติดภารกิจอยู่แต่สิสื่อสารก็บ่รู้เรื่องอีกละพี่น้อง FC ก็กดติดตามทางหน้าช่องดีกว่าครับพี่น้อง FC เนาะ
ก็ยึดหน้าช่องไว้ค่ะ ยึดหน้าช่องไว้ เพราะว่าจังไดเขาหาสมมุติว่าโทรหาแอดบ่ติดก็สิว่าอ๋อเข้าไปเบิ่งในช่องดีกว่าก็ให้ได้เลื่อนเบิ่ง บางคนเพิ่นก็เลื่อนบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ หาจังไดก็หาบ่เจอ ติดตามก็ติดตามแล้วเป็นหยังคือบ่เห็นเลื่อนขึ้นค่ะท่านผู้ชมกดโทรศัพท์น่ะเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเขาก็ไปเบิ่งคลิปใดแล้วก็ดูวันที่พร้อมค่ะ เพราะว่าแอดเฮ็ดวันที่ทุกไว้ทุกวันที่เลย เพื่อบ่สับสนเนาะ
อ่ะส่งมานำเรื่องเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับพี่น้อง FC เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ
ค่ะ
ค้ำจุนพุทธศาสนาไปเรื่อยๆซอยน้ำกันพี่น้อง FC
ค่ะ
ส่วนมื้อนี้ก็ผมก็จะอย่างลาไปก่อน สวัสดีงามครับพี่น้องครับ
ค่ะ